สวัสดีค่ะ พบกับคุณครู Kamonwan นะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ topic ของเราในวันนี้นะคะคือคำควบกล้ำ แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆ เรามาเขียนคำยากกันก่อนดีกว่าค่ะ Take out your notebook and write number 1, number 2 and number 3. Are you ready? เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มคำที่ 1 กันเลยนะคะ คำยากคำที่ 1 number 1 ภูตผี Number 2 โลหิต Number 3 บรรพต เฉลยคำยากนะคะ Number 1 ภูตผี พออูตอพูด ผออีผี ภูตผี Number 2 โลหิต โอลอโล หออิตอหิต โลหิต Number 3 บรรพต บรอรอบัน พอตอพด บรรพต นักเรียนเขียนถูกทั้ง 3 ข้อเลยไหมคะ Very good เลยนะคะ มาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของคำควบกล้ำ คำควบกล้ำนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นทั้งสองตัวนะคะ ที่เรียงติดกัน ทีนี้เราเอามาประสมด้วยสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ โดยที่เราจะแบ่งเป็นคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คำควบกล้ำแท้นะคะ โดยจะมีพยัญชนะต้นตัวข้างหน้าเป็นกอไก่ ขอไข่ ขอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง และพอพานค่ะ และมีพยัญชนะตัวหลังนะคะ เป็นรอเรือ ลอลิง วอแหวน ซึ่งจะมาออกเสียงควบกล้ำกันเองนะคะ มาดูตัวอย่างคำควบกล้ำแท้กันนะคะ เช่นคำว่า กราบ ขรุขระ ตรากตรำ ครอบครัว พลาด นักเรียนสังเกตหรือเปล่าคะ คุณครูได้เน้นย้ำไว้นะคะว่าตัวที่ควบกล้ำกันคุณครูจะเน้นสีเอาไว้ให้นะคะ มาดูคำควบกล้ำที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างนะคะ ลักษณะของมันก็คือ จะมีพยัญชนะตัวข้างหน้าเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ ศอศาลา สอเสือ มีพยัญชนะตัวข้างหลังเป็นรอเรือ แต่ว่ามันจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น คือออกเสียงเฉพาะตัวจอจาน ซอโซ่ ศอศาลา แล้วก็สอเสือค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เช่นคำว่า จริงไซ นักเรียนจะสังเกตนะคะ ถึงจะมีจอจานรอเรือ เป็นตัวพยัญชนะต้นนะคะ แต่ก็ออกเสียงแค่จอจานคือคำว่าจริง และคำว่าไซนะคะ ถึงจะมีซอโซ่กับรอเรือเป็นพยัญชนะต้นด้วยกัน แต่เราก็ออกเสียงซอโซ่นะคะ แค่คำว่าไซนะคะ อ่านคำต่อมาลองสังเกตนะคะคำว่า ปราศัย เศรษฐี สายสร้อย อาสม เห็นไหมคะ เราจะออกเสียงแค่ตัวหน้าตัวเดียวนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งชนิดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ พยัญชนะตัวข้างหน้าเป็นทอทหาร พยัญชนะตัวข้างหลังเป็นรอเรือ แต่เมื่อเอามารวมติดกันแล้ว เราจะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่นคำว่า ทราบ ทรอาบอทราบ เห็นไหมคะ มีทอทหารกับรอเรือเป็นพยัญชนะต้น แต่เราจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ออกเสียงว่าทราบ หรือคำว่า ทรุดโทรม ทรอุดอสุด โอทรมโซม ทรุดโทรม สังเกตไหมคะ มีทอทหารกับรอเรือ เป็นตัวพยัญชนะต้นเหมือนกัน แต่ออกเสียงซอโซ่เช่นกันนะคะ ตัวต่อมานะคะ ทรัพย์สิน พุทรา ต้นไทร แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นการตอบคำถามปากเปล่าเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนค่ะ และอย่าลืมนะคะ อ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่ 6 ไว้นะคะ จงเติมคำลงในช่องว่าง มีตัวเลือกมาให้นะคะ มีคำว่ากรีดกราย ปรองดอง เกลี้ยกล่อม พุทรานักเรียนลองเติมดูนะคะคำที่หายไปคือคำว่าอะไร Number one ตำรวจ จุดจุดจุดโจรที่ขโมยของจนมอบตัว Number two นางสาวไทยเดินจุดจุดจุดอยู่บนเวที Number three นักเรียนชั้นป .3/1 รักใครจุดจุดจุดกันดี Number four จุดจุดจุดเป็นผลไม้ที่มีรสหวานอมเปรี้ยว เฉลยแบบฝึกหัดที่เราจะทบทวนกันนะคะ Number one ตำรวจเกลี้ยกล่อมโจรที่ขโมยของจนมอบตัว Number two นางสาวไทยเดินกรีดกรายอยู่บนเวที Number three นักเรียนชั้นป.3/1 รักใคร่ปรองดองกันดี And number four พุทราเป็นผลไม้ที่มีรสหวานอมเปรี้ยว นักเรียนตอบถูกทั้ง 4 ข้อเลยไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ very good เลย และถ้าใครที่ยังตอบคำถามยังไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนลองมาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เผื่อนักเรียนจะสามารถตอบคำถามได้อีกรอบหนึ่งนะคะทบทวนความรู้นะคะคำควบกล้ำก็คือคำที่อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวไปพร้อมๆกัน มันจะมีคำควบกล้ำแท้ คือออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวได้เลย และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็จะออกเสียงพยัญชนะตัวข้างหน้าตัวเดียว แล้วก็จะออกเสียงซอโซ่นะคะ ในบางคำด้วย จบบทเรียนแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวน แล้วก็เตรียมความพร้อมกับการเรียนเรื่องต่อไปนะคะ ถ้าคนไหนยังไม่ค่อยเข้าใจ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ และวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ